ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมกำลังชมรายการ Today Show และนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองลงยังไง
คือชีวิตมันเลือกได้กับเลือกไม่ได้อยู่ที่คุณเลือกคุณจะเลือกหรือเปล่าแต่คนคนนี้เขาเลือกครับ
ใช่
อ้าวเขาเลือกยังไงและเลือกแล้วมันเป็นผลยังไงไปชมกันครับ
ครับ
Amado.
เชน Amado สวัสดีครั
สวัสดีครับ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 
บ นี่เขาเป็นคนที่มีความเชื่อมากผมไปแอบจ้องอยู่ตลอดเวลา1 1 2 2 3 3 4 4เลยเขามีทุกเดือนทำไมมีความเชื่อเรื่องวันคู่วันอะไร
เออ จริงๆต้องบอกว่า Double Date เนี่ยในเชิงของคนที่แบบเป็นนักช็อปนะคือแบบเดี๋ยวนี้เวลาคนคลายเครียดเนี่ยเขาก็จะช้อปปิ้งใช่ไหม
อ่า
จริงๆแล้วมันมีมาประมาณ 3-4 ปีแล้ว
ครับ
เทรนด์นี้มันเริ่มมาจากประเทศจีนก็คือเหมือนแบบว่าพอเป็นวัน Double Date เนี่ยเขาก็จะไปจับมือกันในรวมของผู้ประกอบการว่าเฮ้ยเรามาทำอะไรให้วงการการช้อปปิ้งมันสนุกดีไหมมันก็เลยเริ่มจาก 11 เดือน 11 ก่อนเพราะว่า 11 เนี่ยมันคือ double ที่มัน4 ตัวเลย
1 1 4 ตัว 1 1 1 1
แต่ถ้าอย่าง6เดือน6วันนี้อันนี้มันแค่2ตัวความรุนแรงมันจะแบบไล่ระดับไปเรื่อยๆจนเป็น8เดือน8เนี่ยถือว่าแรงสำหรับคนจีนเพราะว่าเลข8 คือเป็นเลขเร็ว
อ๋อใช่คนจีนแปด
Infinity
เลขเฮงเลขเร็วแล้วก็แต่เลข9ถ้าฝั่งจีนยังเฉยๆอยู่แต่พอมา10เดือน10เนี่ยเริ่มรุนแรงแล้วแล้วไปแรงสุดคือ11เดือน11นะครับคือจริงๆนี้อันนี้ต้องมองเป็น2แง่ก่อนถ้าเป็นเรื่องความเชื่อเนี่ยส่วนตัวผมเชื่ออยู่แล้วเรื่องเลขอันนี้ส่วนตัวเนาะเลขบัตรประชาชนเนี่ยมันจะมีเลข7อยู่
ครับผม
เลข7เนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อว่าเหนื่อยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเหนื่อยมาตลอดชีวิตเลย
แต่เราเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนได้ไหม
ไม่ได้
เลขอื่นมีไหมจะไปเช็ค
แล้ว ถ้าอย่างแบบสมมติถ้าเกิดว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเลขศาสตร์อย่างเงี้ยแต่อันนี้ผมไม่ใช่แบบแมนการีหรืออะไรนะคือเราก็แบบว่าเราก็ตามความเชื่อมาจนเราก็พอครูพักรักจำ
พอรู้บ้างพอรู้บ้าง
คืออย่างชื่อเก่าเลยเนี่ยธนาเนี่ยทอทงนอหนูสระอาเนี่ยแต่ละตัวอักษรมันจะมีค่าของเลขของมันพอมันรวมกันได้10แปลว่าเหนื่อยอีก
โอ้ย
เราก็แบบ
เลขบัตรประชาชนก็เหนื่อย
7ก็เหนื่อย10ก็เหนื่อยเราก็แบบพอเลข10ที่ผมเคยเล่าเมื่อต้นปีไงว่าผมเลยยอมเปลี่ยนชื่อดีกว่า
เป็นธนาไตรฉัตรซะ
ใช่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเลขที่ผมชอบที่สุดมันก็จะหนีไม่พ้นเลข6เลข8 2เลขหรือเลข
1เลข6ก่อน
เลข6
6ความหมายมัน
เลข6ถ้าเป็นความหมายไอของเป็นเลขศาสตร์เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของศิลปะและความงาม
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ทำธุรกิจแบบอย่างคลินิกเนี่ยเลขทะเบียนรถส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลข6แล้ว
ครับผม
หรือว่าเลขที่บ้านก็ควรจะเป็นเลขที่6แต่ถ้าแบบเป็นวัยรุ่นชอบความมันอย่างเงี้ยก็จะเป็นเลข8 8 8 8 8
แต่เลข6วงการบันเทิงชอบนะ
ใช่เป็นเลขนักแสดง
สังเกตหลายๆคนนะแต่ไม่อยากอ้างชื่อทะเบียน6
ของผมก็ทะเบียน6
เอาเหรอ ถึงว่าดังเพราะทะเบียนนะ
ไม่หนูจะบอกว่า ชื่อขอเรียกย้อนไปที่ชื่อของ
ธนา
เชนชื่อธนา หนูเนี่ยก็มีคนทักหลายคนนะว่าชื่อ
เขาทักยังไงอ้าวโก้ว่าไง
กินข้าวยัง
ไม่ใช่เจริญพรเป็นไงเจริญพร
ไม่ใช่
คือคำว่า
เออ
จอจานมันเป็นกาลกินีกับเวลาเกิดห
เจริญพร
อ่ะเป็น
จอจาน
นูเกิดกลางวันใช่ไหมแต่พอเป็นชื่อมาคำว่าเจริญพรมันกลายเป็นชื่อดีหนูเคยคิดว่า
อ่า
จะเปลี่ยนชื่อดีไหมว่าจะ
เออเออ
เจริญพร
เจริญพรแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งได้ข่าวไปเปลี่ยนชื่อที่อำเภอแหละ
เฮ้ยเปลี่ยนเป็น
ฮะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เปลี่ยนเขาไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนพยายามเปลี่ยนหลายรอบแต่ว่าไปอำเภอไหนเขาก็ไม่รับ
แล้วยังไง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
มันจะไปลงได้ยังไงล่ะเอออ่ะ
บ้า
มาต่อ
โอเคอ่ะก็อย่างนี้ก็คือพอสมมุติเนี่ยเรามีเรื่องตัวเลขแล้วใช่ไหม
ครับ
สุดท้ายพอมันเป็นเรื่องสถิติถ้าเป็นโลกของการช้อปปิ้งแต่ถ้าเป็นเลข8เนี่ยก็จะเป็นเรื่องแบบเดี๋ยวรถยนต์จะมาลดราคากันแล้วแต่ถ้า11เดือน11นี่คือมหกรรมลดทั้งโลกเลย
ใช่
อะไรก็ลดได้
ลดหมดเลยครับก็คือจริงๆอ่ะอันนี้สารภาพเลยนะอย่างสถิติยอดขายที่บริษัทเนี้ย11 เดือน11เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไม่ใช่
ครับ
new high นะต้องยกให้เป็น all time high
ท่านผู้ชมคงจำได้คนจีน 11 เดือน 11 ขายทุเรียนนาทีเดียว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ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 
ได้เป็นพันล้าน
ใช่ใช่
อ๋อ
เหรอใช่คุณจะต้องขายต้นแคคตัส
ใช่ อ่า
11 เดือน 11
เออเออ
เอามา
เอาเลย
อ่ะ
ไม่เราลอง6 เดือน 6นี่
เฮ้ยลอง
6 เดือน
ก่อนไหม
หกไม่ทันแล้ววันนี้มันบ่ายแล้วกันเย็นนี้คืน
6 ทันอยู่
คืนนี้เลย
นี้ทัน
เออทันอยู่ทันอยู่
คืนนี้แม่ทำทันไหมปลาดุกฟู
โอ้ไม่ไหวไม่อยู่เขาใหญ่แล้วไม่ไหว
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เจาะให้นิดนึงถือว่าเป็นแบบว่าไอเดียสำหรับคนที่ทำธุรกิจแล้วกัน
อ่ะ
ดี
ครับ
คือท้ายที่สุดเนี่ยพอเป็น double date เนี่ยนะมันก็เลย sharing ออกมาเป็นวิธีการคิดในการทำธุรกิจหลายอย่าง
ครับ
ที่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากสมัยก่อนเยอะคือสมัยก่อนก็คือขายปุ๊บเอากำไรปุ๊บพอเหลือปุ๊บสิ้นปีมา clearance sale
อ๋อ
อันนี้คือเป็นสมัยพ่อแม่เราใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยธุรกิจเขาเรียกว่าเป็น
อ่า
go to zero ครับ go to zero คือเนี่ยแหละขายแบบ double date 6เดือน6หรือ11เดือน11เนี่ยขายแบบไม่เอากำไรก่อนหรือแม้กระทั่งขาดทุนก่อนเลยเพื่อ
เพื่อ
Data ครับเพื่อข้อมูลทีนี้สมมุติแบบสมมุติผมขายคอลลาเจนเนี้ยสมมติต้นทุนกระป๋องละ300กว่าบาทใช่ไหมผมอาจจะขายพี่โก้เนี่ย250เลยก็ได้ยอมขาดทุนก่อนแต่ผมเชื่อว่าพี่โก้จะต้องมาซื้อคอลลาเจนกับผมอ่ะอีก10กระป๋องหรืออีก10ปีข้างหน้า
อ๋อ ดี
ถ้าได้ลองสินค้าแล้ว
ถูกต้องครับแต่อันเนี้ยมันทำให้เกิดจริยธรรมในการทำธุรกิจก็คือเจ้าของธุรกิจเองเนี่ยต้องมั่นใจนะว่าของเราดี
ขยายความคำว่า Data นิดนึงเพราะว่าในยุคปัจจุบัน
อืม
Data หรือข้อมูลฐานลูกค้าของที่เรามีเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าลูกค้าอย่าง
ครับ
Amado เขาจะดูแลลูกค้าตลอดไป
ใช่
ยอดซื้อซ้ำได้ข่าวว่าเยอะมาก Amado
เยอะเยอะคือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าคือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าตีหัวเข้าบ้านคือตีหัวเข้าบ้านปุ๊บมาปุ๊บ
ครับ
อ่ะใช่
เราเอาทีเดียวแล้วเราก็เลิกกันไป
ขาย จะดีไม่ดีเขาจะด่าจะอะไรช่างมึงกูไปแล้ว
ช่างก่อนใช่แต่ว่าของเราเนี่ยพอเราได้ปุ๊บอย่างแรกก่อนเราเริ่มจากการที่ไม่เอากำไรผ่านทีวีอยู่แล้ว
อย่าเรียกว่าไม่เอากำไรฮะเรียกว่าเอาขาดทุนฮะ
เอาขาดทุนเลย <laughs> ใช่เอาอันนี้เอาตรงที่
ช่วงนี้เอาขาดทุนอยู่ฮะ
เราก็เลยมองว่าเราจะต้องมีบินที่2บินที่3ตามมาให้ได้ทีเนี้ยอย่างแรกก็คือสินค้าต้องดีอยู่แล้วแล้วก็บริการต้องดีทุกอย่างมันเลยกลายเป็นยกระดับให้ธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยมันเลยกลายเป็นแบบdisruption
ครับผม
นั่นเองหรือว่าการปฏิวัติวงการ
ก็
ทีนี้
ครับ
คือเหมือนกับ
ถามเป็นความรู้ระหว่างสินค้าดีกับบริการดีเนี่ยอันไหนต้องมาก่อน
จริงๆตอนนี้มันคู่กันเพราะว่ายุคสมัยก่อนเนี่ยสมมุติเราซื้อนมกล่องนึงแล้วมันหมดอายุเนี่ยเราด่าใครไม่ได้เลยเจ้าของร้านก็บอกเอ้ยหรือโกหกหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่ปัจจุบันคือขึ้นอินเทอร์เน็ตเลย
เออ
ไวรัลเลยอย่างเงี้ย
ภายใน5 วินาทีคุณพังถ้าคุณทำอะไรพลาด
ใช่
ใช่
นั่นหมายถึงธุรกิจรุ่นใหม่ก็คือต้องทำคู่นี้คู่มาเลยถูกไหมทั้ง service ทั้งตัว
ขึ้นมา ต้อง
Product Quality
product ดีแล้วก็การดูแลลูกค้าดีเพราะว่าจริงๆแล้วในอันนี้เห็นด้วยถ้าฐานลูกค้าเรามีเยอะแล้วถ้าเราปฏิบัติไม่ดี
ใช่แล้ว ครับผม
ฮะ
นั่นคือการเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งเลยนะเราต้องไม่ผิดหวังกับ
อ่า
ครับ
Amado มีอะไรบ้างเอามาดูเลยครับ
นี่เลย
มาแล้วกลับมาช่วงนี้
สวยอ่ะ
มาเป็นแบบ
เดี๋ยวตกลงขายคอลลาเจนเหรอแล้วเปลี่ยนไปขายกระเป๋าอะไร
mystery box เป็นคอลลาเจนครับไม่ต้องบอกว่าอันนี้มีความ
ตกใจเหมือนกันว่าเอามาว่าเฮ้ย
จะให้หรือเปล่านะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น Special Box Set
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าในอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยนะครับก็จะมีคอลลาเจนหลายกระป๋องหลายแบบคืออย่างที่เห็นเนี่ยก็อาจจะเป็นกระป๋องสีทองใช่ไหมแต่วันนี้ครับต้องบอกว่าเอาเป็น
ครับ อ่ะ
Special Box Set ที่ปกติเซตนี้ไม่มีโอกาสได้ขายเพราะมาปุ๊บหมดปั๊บมาปุ๊บหมดปั๊บตลอดเลยนะครับเริ่มจากที่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือ
ครับ โอ้โห
S Collagen นะครับหรือว่า S เนี่ยก็มาจากฮยอนบิน
อ่า
ผมว่าแฟนๆรายการเนี่ยน่าจะเคยดูซีรีส์
โอ้ ได้
Crash Landing on You นะครับหรือว่าสหายผู้กองดีจองฮยอกนั่นเอง
หล่อมาก
ใช่
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเรียกได้ว่าเป็นจะบอกว่าสามีแห่งชาติก็ได้เพราะหลายคนปลื้มเขามากนะครับซึ่ง
เออ
Amado เนี่ยก็ไปชวนเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์เป็น brand ambassador นะครับแล้วเราก็ทำการปล่อยกระป๋องตัวนี้มาเนี่ยวันแรกที่เปิดตัวว่าเอ้ยพรีเซนเตอร์
ครับ
Amado คนใหม่เนี่ยคือฮยอนบินนะ 500,000 กระป๋องเกลี้ยงภายในพริบตาแต่ไม่ได้เป็นการซื้อภายในประเทศนะครับ
ฟุบ แน่นอน
ครับ
ซื้อมาจากฟิลิปปินส์ด้วยอินโดนีเซียด้วย
อ่า
จีนด้วยสั่ง
เหรอ
สาวกเขาเยอะ
ออกมาหมด ใช่แล้วแล้วก็มีสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราก็ทำเป็นเหมือนการขอบคุณละกันที่แบบว่าทุกคนไว้ใจกันโดยเฉพาะจริงๆต้องบอกว่าต้องขอบคุณฮยอนบินก่อนเพราะว่ามาไว้ใจ
ครับ ครับ
Amado นะเพราะว่าเขาก็ไม่เคยรับตัวพรีเซนเตอร์อาหารเสริมในไทยเลยแต่ว่า
ครับ ครับ
Amado เนี่ยเป็นแบรนด์แรกนะครับเราก็เลยทำ gift set ขึ้นมาเซตหนึ่งซึ่งวันนี้ผมบอกก่อนเลยใช่จริงๆเซตนี้ราคารวมเนี่ยนะครับประมาณ
อ๋อเฉพาะกิจ
7,000 กว่าบาท
ครับผม
7,950 แต่ว่าที่เราปล่อยเนี่ยคือ 2,990 ก็หมดภายในวันแรกเลยแต่เดี๋ยววันนี้ครับ6เดือน6จะถูกกว่า
ครับ ฮะ
2,990 แต่เป็นยังไงเดี๋ยวมารีวิวในกล่องก่อนขอเปิดก่อนนะฮะนี่ซึม
เปิดก่อนตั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 น ว้าวมา
นี่เดี๋ยวเอาด้านนี้นะครับแล้วก็นี่นะฮะชั้นแรกก่อนจะเป็นตัวโปสการ์ดนะครับมีทั้งหมดเนี่ย6แบบนะฮะแล้วก็จะเป็นในรูปของโปสการ์ดใหญ่แล้วก็มีสมุดเก็บการ์ดให้ข้างใน
โอ้ โอ
เออ้
อันนี้ชั้นแรกนะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยก็ซื้อไปเก็บไว้สะสมนะครับและด้านในครับนี่เลย
เอาล่ะ ยังมีรูปอีกข้างในอีก
มี ถูกต้องมีการ์ดแข็งให้นะฮะแล้วก็มี S Collagen เนี่ยทั้งหมด5กระป๋องรวมแล้วเนี่ย 550,000 มิลลิกรัมซึ่งต้องบอกเลยครับ1กระป๋องนะครับปกติ 1,590 นะฮะซึ่ง5กระป๋องเนี่ยก็คือ 7,950 เราก็ทำโปรโมชั่นอยู่
ครับ
2,990 แต่เดี๋ยวจะเปิดโปรโมชั่นแล้วลดทีเดียวในช่วง6เดือน6แล้วโทรให้ทันให้แค่ 1,000 กล่องเท่านั้น 1,000 สิทธิ์นะครับก็
โอ้ มา
ครับ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้จัดเต็มๆแบบนี้แต่ถ้าไม่ชงเนี่ยก็ไม่ใช่คอลลาเจนของ
ใช่
Amado นะฮะวันนี้ก็ขอชงให้ดูเพราะว่าตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่ชงแล้วใสนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำตาลแต่ว่ามีส่วนเพิ่มในส่วนของเมลอนสกัดจากประเทศฝรั่งเศสคือต้องบอกว่าตัวนี้แหละที่ทำให้ตัวกระป๋องนี้พรีเมียมมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการยอมรับจากลูกค้าที่อยู่
ครับ
worldwide ด้วยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยพอได้ยินฝรั่งเศสนะเราจะรู้สึกอ่อนแอแล้วก็โอ๊ยยอมซื้อยอมซื้อ
ครับ
เหมือนลูกผมที่เดี๋ยวไว้คุยกันเทปหน้าเนี่ยลูกสาวผมนะโอ้ยมีนะมีเตียงนอนให้เลือกหลายแบบมากพอบอกว่าเนี่ยนำเข้าจากฝรั่งเศสเอาเลยเอาบัตรไปรูดเลยนะฮะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นผงเมลอนจากฝรั่งเศสผสมอยู่ด้วยซึ่งชงแป๊บเดียวก็ใสแล้วนะฮะก็
ได้ได้ ฝรั่งเศส ครับผม
อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองจริงๆนะครับอันนี้เป็น S Collagen นะครับเปิดโปรโมชั่นเลยดีไหมฮะได้ทั้ง
ครับ
box แบบนี้นะครับแต่ให้ 1,000 กล่องนะครับซึ่งปกติ 7,955 กระป๋องแบบนี้นะครับมีการ์ดมีของแถมด้วยนะฮะให้กล่องไปด้วยนะเราเคยลดคือ 2,990 หมดในวันแรกที่ปล่อยเลยครับแต่วันนี้ขอ
วันนี้
1,000 สิทธิ์ให้แฟนๆรายการครับลดเหลือ 1,990 ได้ทั้งบล็อกแบบนี้เลยถ้าพร้อมแล้วหยิบมือถือก่อนนะแล้วโทรมาเลย
เฮ้ย เดี๋ยว
02 766 8899 หรือ Line @Amado TV นะครับย้ำว่า 1,000 สิทธิ์นะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็น 1,001 เนี่ย 2,990 ก็ไม่ขายแล้วเพราะว่าเรากันเอาไว้ให้เฉพาะ Double Date เฉพาะรายการนี้เท่านั้นเลย
อีกทีได้ไหมอีกทีได้ไหมอีกทีได้ไหม
ได้เลยนะครับอันนี้คือ S Collagen นะครับเป็นคอลลาเจนที่หนุ่มฮยอนบินเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะครับ
นี่จะได้ชุดนี้นะ
หลายคนก็เคยดูละครของเขานะฮะวันนี้ครับไม่มีแบบซื้อ3แถม5หรือ2แถมวันนี้เอาไปเลยครับ5กระป๋องจุกๆแบบนี้เลยจาก 7,950 ซึ่งปกติเนี่ยทั้ง box set แบบนี้เราขายอยู่
สุดยอด
2,990 แต่วันนี้ Double Date ครับลดไปอีกครับ 1,990 บาทเท่านั้นครับโทรมาเลยครับ 027668899 หรือ Line @Amado TV นะครับจะได้แก้วนี้นะเป็นคอลลาเจนที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีแล้วใส่ผงเมลอนสกัดจากฝรั่งเศสเข้าไปด้วยนะฮะ
นะฮะวิธีการสั่งของของ Amado ง่ายมาก
ถูกต้องครับผมเวลาโทรมาเนี่ยต้องบอกว่าโปรโมชั่นแบบนี้เนี่ยคนที่ซื้อไป 2,990 อาจจะโทรมาด่าจนสายไม่ว่าง
ใจ
<laughs> โทรมาก่อนคือยิงมาแล้วสายไม่ว่างเนี่ยไม่เป็นไรภายใน
ไม่ด่า
20 นาทีนะครับพนักงานจะโทรกลับไปแล้วก็บอกแค่ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรแค่นี้พอนะครับบล็อกเนี้ยจะไปส่งถึงบ้านเลยสะดวกสิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนหน้าก็ได้นะแต่ต้องจองสิทธิ์ให้เป็น
เดี๋ยวมีคนโทรไป
1,000 สายแรกนี้ก่อนนะครับแล้ววันนี้จะได้คอลลาเจนกระป๋องสีแดงเนี่ย5กระป๋องจาก 7,950 พร้อมกล่องเนี่ยนะครับในราคาเพียง
โอ้โห
1,990 นะฮะเอ๊ะทำไมน้ำมันหายไปหน่อยนึง
โอ้โห เอาไป
กินมาและที่สำคัญที่สุดมันเป็น limited edition มันมาเฉพาะ
ถูกต้อง
Double Date ถือว่าเป็น
ใช่ใช่
Double Date ที่ทำให้ทุกคน enjoy
ถูกต้องครับผมและถ้าเกิดว่ายังลังเลอีกเอ๊ะยังไงนะปกติกินแต่กระป๋องทองครับวันนี้ครับมีอีกหนึ่งสิ่งที่มายืนยันนะครับซึ่งกระป๋องนี้เนี่ยก็จะได้โลโก้ของ
ครับ
Samsung Marine and Insurance เนี่ยแปะอยู่นะครับซึ่งต้องบอกว่าโลโก้ Samsung เนี่ยเราจะคุ้นชินเวลาเราไปเที่ยวเกาหลีใช่ไหม
ถูกต้อง
ก่อนกลับประเทศไทยเนี่ยเขาจะพา
ต้องแวะซื้อของ
เราแวะห้องซื้อของสี่เหลี่ยมเนี่ย
พี่จะบอกให้ว่า
ครับ
ถ้าแบรนด์ไหนยี่ห้ออะไรแล้วแต่ถ้ามีโลโก้ซัมซุงการัน
ซัมซุง
ครับ
ตีแปะอยู่นั่นมันคือของที่พรีเมียมและดีมาก
ถูกต้องส่วนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า Amado นะครับจับมือกับโรงงานเกาหลีก็เลยได้โลโก้นี้มาแปะด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่เกาหลีเนี่ยเขาจะมีการให้รางวัลสินค้า
เราได้มาด้วย ครับผม
โดยการเอาสินค้าเนี่ยที่ส่งออก export เนี่ยนะครับไปวางแล้วก็ test กันนะฮะซึ่งคนที่แบบว่าให้รางวัลเนี่ยนะครับสุดท้ายเราได้มา1รางวัลด้วย
ครับผม
เรียกว่ารางวัล CSA นะครับหรือว่า Consumer Certification Award ปี 2020 นะครับ
โอ้โหเอาล่ะตอนนี้อะไรๆก็ได้หมดแล้วแต่ท่านผู้ชมทางบ้านต้องได้สิทธิ์ก่อนเอาเบอร์โทรอีกครั้ง
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับวันนี้นะครับ S Collagen กระป๋องละ 110,000 มิลลิกรัมนะครับเอาไปเลย5กระป๋องเนี่ยจะกินร่วมเนี่ยเกือบ5เดือนนะครับจาก
ครับ
7,950 วันนี้นะเคยลดแล้ว 2,990 ได้ทั้งบล็อกแบบนี้ก็หมดอยู่แล้วแต่วันนี้ 1,000 สายในโอกาส Double Date นะครับเหลือแค่ 1,990 บาทได้ไปทั้งบล็อกเลยรีบโทรมาก่อนนะอย่าลังเลนะ
ห้ามพลาด ห้ามพลาด
เบอร์
02-766-8899 หรือ Line @Amado TV นะครับยิงไม้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้ว 20 นาทีเท่านั้น พนักงานโทรกลับไปเลย แล้วก็เก็บเงินปลายทางก็ฟรีนะไม่ต้องจดเลขบัญชีไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องกังวลครับ
ครับ
บอกแค่ชื่อที่อยู่ของอันเนี้ยไปส่งถึงหน้าบ้าน ค่อยจ่ายเงินแบงค์พันสองใบได้ตังค์ทอน10 บาทด้วย
เอาเป็นว่าโทรกันให้ทันนะครับเพราะว่าเป็น
ครับ
double date ที่ค่อนข้างรุนแรงมากนะฮะแล้วบอกเลยขายต่ำกว่าทุนอย่างนี้นะฮะต้องการให้ทุกคนมีความสุขในช่วงภาวะแบบนี้ด้วยขอให้ทุกท่านมีความสุขและขอให้ Amado ปังๆด้วยขอบคุณนะครั
สาธุครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
트리펩타이드의 모델로 Amado 브랜드와 함께하게 돼서 기쁜 마음입니다. 그럼 모두들 코로나로부터 안전하게 그리고 건강하게 지내고 계시길 바랍니다.
แม่ มันแล้วแต่คนจริงๆนะ
ครับ
ผมว่าจริงๆการวางแผนอะไรทั้งหลายมันขึ้นอยู่กับที่ว่าเราวางรากฐานชีวิตเรามายังไงก่อนจะจากกันไปในวันนี้รากฐานจึงเป็นสิ่งสำคัญมากว่าท่านวางรากฐานชีวิตมายังไง ถ้ายังไม่ได้วางรีบวางตั้งแต่วันนี้รีบวางซะนะครับเพราะรากฐานนี้จะเป็นตัวกำหนดวิธีคิดความคิดและการดำเนินชีวิต ถ้าท่านวางรากฐานได้ดีมากๆท่านจะกลายเป็นผู้เลือก จะกลายเป็นผู้เลือกจริงๆฮะท่านจะสามารถเลือกอะไรก็ได้ถ้าท่านวางรากฐานไม่ดีแต่ถ้าท่านไม่ได้วางรากฐานชีวิตท่านให้ดีท่านจะกลายเป็นแค่ตัวเลือก
ครับ อืม
มันต่างกันมากนะฮะเป็นผู้เลือกกับเป็นตัวเลือกแล้วไม่มีคำว่าสายนะครับทำวันนี้ได้เลยเปลี่ยนชีวิตใหม่วางรากฐานตัวเองใหม่ใช้ชีวิตอย่างเป็นผู้เลือก ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตครับ ขอเรียก